วันนี้บางกอกแอสเซทก็จะมาแนะนำทิศบ้านที่เหมาะสมค่ะ เพราะบ้านนะคะจะต้องอยู่กับเราไปอีกยาวนานค่ะ ควรคำนึงถึงแสงแดดและการไหลเวียนของลมค่ะ แสงแดดและลมนะคะ ถือเป็นพลังงานสำคัญตามหลักของฮวงจุ้ยค่ะ ดังนั้นนะคะ การออกแบบบ้านให้มีแดดส่องถึง และมีการไหลเวียนลมที่ดี จึงมีความสำคัญนะคะ เพราะนอกจากจะทำให้พลังงานไหลเข้าสู่ตัวบ้านแล้วนะคะ บ้านที่แดดส่องถึงเพียงพอ และอากาศไหลเวียนที่ดี ยังช่วยให้คนในบ้านอยู่ได้สบายอีกด้วยค่ะ ในประเทศไทยนะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ควรหันหน้าเข้าทางทิศใต้เพื่อรับลมเข้าทางหน้าบ้านค่ะ หรือหันหน้าทางทิศเหนือนะคะ ซึ่งทิศนี้จะไม่โดนแดดจนมากเกินไปค่ะ หน้าบ้านหันทางทิศใต้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะทำให้ลมพัดอยู่ตลอดค่ะทำให้เกิดอากาศไหลเวียนที่ดีค่ะ ซึ่งลมตรงนี้นะคะ จะเข้าในช่วงฤดูร้อนฤดูฝนนะคะ ประมาณ 7-8 เดือนต่อปีค่ะ แต่จะได้รับแสงแดดเข้าบ้านในเดือนสิงหาคมถึงเมษายน ซึ่งตรงนี้นะคะจะโดนแดดเกือบทั้งปีค่ะ แต่ถ้าเรานะคะเปิดหน้าต่างไว้สักพัก บ้านก็จะกลับมาเย็นเช่นเดิมค่ะ ในตามหลักของฮวงจุ้ยนะคะ ก็จะเป็นทิศทางของทรัพย์และโชคลาภอีกด้วยค่ะ หน้าบ้านหันทางทิศเหนือ ทิศเหนือนะคะ ก็จะรับแดดปีละ 4 เดือนโดยประมาณค่ะ ตั้งแต่มีนาคมจนถึงมิถุนายนนะคะ ทิศนี้นะคะก็จะเป็นทิศที่โดนแดดน้อยค่ะ จะทำให้บ้านของเรานั้นเย็นสบาย ลมประจำช่วงฤดูหนาวนะคะ จะพัดมาจากทิศเหนือค่ะ จะทำให้บ้านของเราได้รับลมในเวลาช่วงบ่ายค่ะ ส่วนทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะคะ ทิศนี้จะโดนแดดเข้าบ้านตรงๆค่ะ โครงการบ้านต่างๆ จะหลีกเลี่ยงทิศดังกล่าวเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด See First เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเป็นนายหน้ามืออาชีพ รับประกันว่าอาชีพนี้ไม่มีเพดานเรื่องของรายได้ครับ